รีวิวปืนคลิปนี้เรามาดูปืนแข่งขันที่หลายๆคนพูดกันเป็นเสียงเดียวว่าเป็นปืนเทพนะครับ เพราะเป็นปืนที่ยิงแล้วมีแรง recoil น้อย ตัวปืนแทบจะไม่เตะเลย ซึ่งออกแบบมาสำหรับใช้แข่งขันยิงปืน ไอ พี เอส ซี โดยเฉพาะครับ ปืนกระบอกนี้คือ Alien ขนาด เก้ามิลลิเมตรจาก Laugo Arms ครับ แม้ว่า Laugo Arms จะเป็นบริษัทที่เพิ่งก่อตั้งมาไม่นานนี้และผลิตปืนรุ่น Alien อยู่เพียงรุ่นเดียวทั้งบริษัท แต่จริงๆแล้วผู้ออกแบบปืนกระบอกนี้เคยทำงานอยู่ในทีมออกแบบปืนของบริษัท ซี แซด ครับ แล้วก็ยังเป็นผู้ออกแบบปืน Scorpion Evo ทรี ให้กับ ซี แซด อีกด้วยนะครับ ซึ่งโปรเจกต์ Alien นี้ถูกเสนอให้ ซี แซด ในระหว่างที่เขาทำงานอยู่ แต่โปรเจกต์นี้ก็ตกไปเพราะกระบวนการผลิตที่ซับซ้อนยุ่งยากและต้นทุนการผลิตสูง ไม่เหมาะกับปืนแบบ Mass Production ที่ผลิตคราวละมากๆครับแต่ในที่สุดครับ เขาก็ออกจาก ซี แซด มาเปิดบริษัทเองในชื่อ Laugo Arms เพื่อผลิตปืนกระบอกนี้โดยเฉพาะ ซึ่งการพัฒนาปืน Alien ก็ใช้เวลากว่า สาม ปีในการออกแบบและสำเร็จออกมาในปี สองพันสิบแปด ครับ เมื่อเปิดตัวแล้วก็เรียกได้ว่าสั่นสะเทือนไปทั้งวงการครับ มีการพูดถึงปืน Alien ในแทบทุกช่องทางว่าเป็นปืนที่มาแรงมากๆในฐานะปืนเทพ เรามาดูกันนะครับว่าทำไมใครๆถึงเรียกปืนกระบอกนี้ว่าปืนเทพครับ เริ่มจากลำกล้องยาว สี่จุดแปด นิ้วหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตรครับ ปืนกระบอกนี้เป็นระบบแก๊ส delay blowback นะครับ ลำกล้องติดอยู่กับโครงปืนและใช้แก๊สส่วนเกินจากกระสุนในการหน่วงเวลาการทำงานของสไลด์ครับ สังเกตดูนะครับว่าเขาออกแบบให้แนวลำกล้องของปืนอยู่เกือบต่ำกว่าง่ามมือครับ เมื่อลำกล้องอยู่ด้านล่าง recoil ของปืนก็จะถอยหลังเข้าง่ามมือตรงๆ ทำให้ลดอาการปากกระบอกยกเมื่อยิงปืนออกไปครับ ด้ามปืนจะทำจากอลูมิเนียมนะครับ โครงและสไลด์ทำจากเหล็ก น้ำหนักปืนเปล่าพร้อมแมกกาซีน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ กรัม ถอดบอแม็กออกสำหรับลงแข่ง production และ เอส เอส พี ปืนพร้อมแมกกาซีนหนัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม กรัมครับ ร่องจับกันลื่นมีให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของสไลด์ครับ จับดึงสไลด์ง่ายและสะดวก สำหรับท่านที่เปลี่ยนจากปืนอื่นมาใช้ Alien ก็อาจจะต้องทำความคุ้นเคยกันนิดนึงเรื่องการดึงสไลด์นะครับ เพราะต้องจับดึงจากด้านข้างเท่านั้น ด้านบนจะเป็นฝาครอบเฉยๆ ไม่ขยับตามการดึงครับ ข้อเด่นอีกประการของปืน Alien นี่ก็คือมีระยะศูนย์ยาวถึง เจ็ดจุดสาม นิ้วครับ ซึ่งยาวกว่าปืนทั่วไปที่มีขนาดเท่าๆกัน อย่างเช่น ซี แซด Shadow สอง ก็จะมีระยะศูนย์อยู่ที่ หกจุดหก นิ้วเท่านั้นเอง ซึ่งยิ่งระยะระหว่างศูนย์หน้าและศูนย์หลังห่างกันเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้เล็งเป้าได้ง่าย ความผิดพลาดน้อยลงครับ ศูนย์หลังเป็นแบบปรับได้ สี่ ทิศทาง ส่วนศูนย์หน้าฝังแท่งไฟเบอร์ออปติกสีแดงตามมาตรฐานปืนสำหรับแข่งขันที่นักกีฬาต่างลงความเห็นกันว่าศูนย์หน้าและศูนย์หลังแบบนี้คือดีที่สุดและเหมาะสำหรับใช้ทำการแข่งขันครับ มองจากด้านหลังนะครับเราจะเห็น Striker Indicator ครับ คือเมื่อดึงสไลด์ง้างนกจะมีตัวบ่งชี้ให้เราเห็นว่าเข็มง้างอยู่ในจังหวะพร้อมยิงครับ แมกกาซีนที่แถมมาให้จุ สิบเจ็ด นัด ส้นแม็กเป็นอลูมิเนียม มาพร้อมลิ้น Quick Release ครับ ถอดทำความสะอาดง่ายไม่ต้องใช้เครื่องมือช่วยครับ คันค้างสไลด์ของ Alien นี้จะมีข้างเดียวนะครับ มีรูปทรงไม่เกะกะและกดใช้งานง่ายครับ ปรับแต่งมาอย่างดีจากโรงงาน ด้ามของ Alien จะมีทรงอวบๆกลมๆครับ แต่สังเกตที่คอด้ามนะครับ เขาออกแบบมาให้มีความข้อจากด้านหลังเข้ามาพอสมควร และยกพื้นใต้โกร่งไกให้เว้าสูง เพื่อให้ผู้ใช้กำปืนได้สูงและไม่รู้สึกว่าด้ามอ้วนเลยครับ คนเอเชียอย่างพวกเราก็ grip ปืนกระบอกนี้ได้ถนัดดีมากครับ หน้าและหลังด้ามจะมี checker ละเอียดนะครับ ส่วนด้านข้างจะมีประกับ จี เท็น ผิวคล้ายพื้นผิวลูกกอล์ฟให้การยึดเกาะที่ดีครับ และข้อดีของ จี เท็น ก็คือไม่ลื่นแม้ว่ามือเราจะมีเหงื่อครับ ไกของ Alien จะเป็นระบบซิงเกิลล้วนนะครับ หน้าไกมี safe อีกชั้นหนึ่ง ตัวไกทรงเพรียวบาง และที่สำคัญคือไกคมมาก reset ก็สั้นมากด้วยครับ เรียกได้ว่ายิงแข่งได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว ชั่งน้ำหนักไกได้ สี่จุดห้า ปอนด์ครับ สำหรับบ่อแมกกาซีนครับ บ่อแมกกาซีนสามารถใส่และถอดได้ง่ายนะครับ การติดตั้งก็ง่ายๆ คือใช้ประแจหกเหลี่ยมอันเดียวขันให้แน่นครับ ซึ่งเมื่อใส่บ่อแม็กแล้วก็จะรู้สึกว่าเปลี่ยนแม็กได้ง่ายขึ้น แต่หากไม่มีบ่อแม็กก็ไม่รู้สึกว่าเปลี่ยนแม็กยากครับ เพราะด้ามอวบปลายด้ามกว้างครับ ปุ่มปลดแมกกาซีนออกแบบมาให้แนบไปกับทรงด้ามปืนไม่ยื่นเกะกะ และก็ยังสามารถกดใช้งานได้สะดวกครับ เอาละครับเรามาแกะดูความลับของปืน Alien กันครับว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง การถอดปืนก็ง่ายสุดๆครับ แค่ดันสลักล็อกฝาด้านบน ดันฝาไปทางด้านหน้าแล้วยกฝาออกครับ จากนั้นยกชุดสไลด์ออกทางด้านบนและชุดสปริง recoil ลูกสูบครับ ฝาด้านบนนี้จะเป็นที่อยู่ของนกสับนะครับ ซึ่ง sear จะอยู่ตรงนี้ครับ เป็นการออกแบบที่ร้ายกาจมากครับ เพราะมันคือนกสับนั่นเองครับ และนี่คือเหตุผลที่ทำให้ Alien กระบอกนี้ไกดีและคมมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นขาดัน sear ครับ เมื่อเหนี่ยวไกขานี้จะยกตัวขึ้นไปกด sear ให้ปลดและนกสับครับ ชุดลูกสูบที่ร้อยอยู่กับสปริงจะใช้แก๊สในการช่วยสปริง recoil ต้านการถอยของสไลด์หน่วงเวลาจนกว่าหัวกระสุนจะออกพ้นลำกล้อง และเมื่อแรงดันในลำกล้องลดลงสไลด์จึงเริ่มถอยหลังครับ อย่างไรก็ตามครับ เมื่อเป็นปืนระบบแก๊ส blowback ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับ ว่าปืนระบบแก๊สนี้จะไม่ค่อยถูกกับกระสุนหัวตะกั่ว เพราะคราบตะกั่วจะเข้าไปเกาะกับลูกสูบและรูแก๊สทำให้ลูกสูบขยับลำบากและอาจติดขัดได้ครับ ซึ่งทางโรงงาน Laugo Arms ก็แนะนำว่าให้ใช้กับกระสุนชนิดหัวทองแดงประเภทแจ็คเก็ตเท่านั้นครับ และจากการยิงทดสอบผมก็ใช้กระสุน เอฟ เอ็ม เจ และ ซี เอ็ม เจ กับปืนกระบอกนี้ไม่พบปัญหาอาการติดขัด คราบที่เห็นนี้ก็คือผ่านการยิงด้วยกระสุนไปประมาณ สอง กล่องครับ ในการทำความสะอาดก็จะมีอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับ ใช้สำหรับกวาดคราบเศษเขม่าที่ติดรูแก๊สที่เราเอื้อมเข้าไปไม่ถึงครับ แต่แนะนำให้ซื้อชุดลูกสูบสำรองไว้อีกชุดหนึ่งเพื่อใช้เปลี่ยนในสนามระหว่างการแข่งขันครับ สำหรับการนำเอาปืน Alien กระบอกนี้ลงแข่งขันนะครับ เรามาดูกันว่าใช้แข่งขันอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มจาก ไอ พี เอส ซี ครับ Alien ออกแบบมาให้ยิง Production Division อยู่แล้ว เงื่อนไขของ Production ก็คือน้ำหนักไกไม่ต่ำกว่า สาม ปอนด์ แมกกาซีนจุไม่เกิน สิบห้า นัด และต้องมีชื่ออยู่ใน Production List ของสมาพันธ์ ไอ พี เอส ซี ครับ ซึ่งเท่าที่จำได้ผมเห็นชื่อของปืน Alien นี้อยู่ใน Production List ตั้งแต่ช่วง Final Design ก่อนที่ปืนจะวางตลาดซะอีกครับ และ Production ห้ามใส่บอแม็กด้วยนะครับ ส่วน Production Optic จะไม่สามารถลงแข่งได้เพราะกล้องจุดแดงต้องติดอยู่บนสไลด์เท่านั้นครับ ซึ่งกล้องจุดแดงของปืน Alien จะติดอยู่บนฝาบนของโครงปืนทำให้ตีความว่าติดอยู่กับโครงปืนเข้าข่าย Open Division ครับสำหรับ Standard Division นั้นต้องมีการวัดปืนลงกล่อง ไอ พี เอส ซี Standard Box ที่มีขนาด สองร้อยยี่สิบห้าคูณหนึ่งร้อยห้าสิบคูณสี่สิบห้ามิลลิเมตรซึ่งก็ลงกล่องได้สบายเหลือๆครับ ในส่วนของ ไอ ดี พี เอ นะครับ น้ำหนักไม่เกิน สี่สิบสาม ออนซ์หรือ หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า กรัม และลงกล่องได้นะครับ ลงแข่งได้ สอง ประเภทครับ คือ เอส เอส พี ถอดบ่อแมกกาซีนนะครับ และ อี เอส พี ได้ครับ ส่วน Carry Optic ไม่ได้ด้วยเหตุผลเดียวกับ Production Optic ครับ สำหรับปืน Alien ทางร้าน Infinity ผู้แทนจำหน่าย Alien แห่งประเทศไทยมีให้เลือกทั้งแบบสวัสดิการกรมการปกครองและหน้าร้านนะครับ ซึ่งสำหรับรุ่นสวัสดิการจะมาในซองผ้าแถมแมกกาซีน สอง อัน และไม่มีบ่อแมกกาซีนมาให้ครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ สามารถซื้อเป็นออปชั่นเสริมได้ครับ ส่วนชุดหน้าร้านจะมาในกล่องขนาดใหญ่แบบ Full Option แถมแมกกาซีน สาม อัน รางพร้อมกล้องจุดแดงและซองปืนครับ ในการยิงทดสอบนะครับ ผมใช้กระสุนของ Bullet Master หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เอฟ เอ็ม เจ และ Thai Arms หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซี เอ็ม เจ ซึ่งเป็นหัวเคลือบทองแดงทั้งคู่ตามที่โรงงานแนะนำมาครับ ไม่พบปัญหาติดขัดตลอดการทดสอบ ระบบการทำงานเรียบร้อยดีครับ แนวลำกล้องที่เกือบจะต่ำกว่าง่ามมือทำให้ recoil ของปืนถอยหลังเข้าง่ามมือ ปากกระบอกแทบไม่ยกเลยครับ ปืนระบบแก๊ส blowback ก็ขึ้นชื่อในเรื่องความแม่นยำที่หายห่วงครับ และสไลด์ทำงานรวดเร็วมาก ไกปืนแบบซิงเกิลคมและระยะ reset สั้นมากทำให้ยิงปืนกระบอกนี้ได้เร็วและแม่นยำ ซึ่งรู้สึกได้ถึงความแตกต่างจากปืนอื่นๆที่เป็นระบบ recoil แนวลำกล้องสูงอย่างชัดเจนครับ ยิงสนุกและได้เปรียบสุดๆสำหรับการยิงแข่งทั้งระบบ ไอ พี เอส ซี และ ไอ ดี พี เอ สำหรับท่านที่กังวลเกี่ยวกับเรื่องอะไหล่ต่างๆ ร้านปืน Infinity ก็มีอะไหล่ support แทบทุกชิ้นครับ รวมถึงอะไหล่สิ้นเปลืองที่ต้องเปลี่ยนตามวงรอบการใช้งานอย่างเช่นพวกสปริงต่างๆ ก็มีครบครับ ขอขอบคุณหจกปืน Infinity ผู้แทนจำหน่าย Laugo Arms Alien แห่งประเทศไทยส่งทดสอบ บริษัทไทยอาร์มส์ บริษัท Bullet Master สนามยิงปืนกองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และอย่าลืมกด Subscribe ช่องของผมไว้เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรีวิวปืนดีๆที่น่าสนใจครับ